สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่าฝังสูงหน้าขุนไม่ขายเม็ดเสร็จทุกรายจริงหรือนะครับ ก็นะฮะวันนี้ช่างยันก็ พูดง่ายๆครับ เบี้ยสูงนะครับเล่นเบี้ยสูงนะครับ วันนี้ช่างยันเป็นสีดำนะครับก็ฝ่ายรับนะครับ คุณพลล่มป่าหวายนะครับก็ เป็นฝ่ายสีแดงนะครับได้บุกก่อนนะครับ ก็ตั้งทรงดูรูปร่างแล้วนะครับเขาปูสี่เบี้ยมาขึ้นเม็ดนะครับ ผมก็ ฝังสูงไปเลยครับวันนี้นะอยากเล่นเบี้ยสูงนะครับ เขาก็แทงสวนกลับเข้ามาเอาเขาสูงกลับอีกเหมือนกันนะฮะแต่ก็เป็นสูงหน้าโคนเราสูงหน้าขุนเอาได้อย่างเสียอย่างครับเพื่อนๆครับว่ากันไป แต่นี้เขาไม่ยอมขายเม็ดนะครับเพื่อนๆนะเขาไม่ยอมแก้เบี้ยสูงตรงนี้นะครับ ก็ไม่ยอมแก้เบี้ยสูงเราก็จะได้พื้นที่ในการเล่นนะครับเพื่อนๆนะ แต่นี้ดูแล้วนะข้างซ้ายเนี่ยเราระเบิดด้านซ้ายมือได้นะครับเราก็จะโจมตีด้านนี้แหละ นะครับ ด้านไหนที่บุกไม่ได้เราก็ไม่ต้องเข้าไปทำนะครับเราเข้าไปทำด้านซ้ายมือนะครับ แต่แบบนี้นะครับโยนเบี้ยริมนะฮะ ถ้าเขากินตัดไม่สวยงามเราก็จะกินเข้าด้านในนะครับ คุณพลล่มป่าหวายนะครับผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,514 นะครับแต่นี้เขากินฉีกออกมานะครับแล้วก็เอาแทงสวนเข้ามาอีกเลยนะครับแทงสวนก็ต้องกินนะครับ กินเข้าไปแล้วก็โคนกินเข้าไป แต้มนี้เขาจะเอายังไงดีนะครับ เขาใช้เรือมากดเรา เรือมากดนะ ก็ แทงม้าเข้าไปครับนะ จิ้มม้าเข้าไป ม้ากลับไปนะฮะ กลับไปจะกินโคนเราไหม กินโคนเราใช้เบี้ยกิน เบี้ยตรงนี้อนาคตมันก็ขาดนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับ ก็พยายามแล้วหมุนม้ากลับมาเอาแล้วเขากินแล้วครับกินโคนเราก็กินนะครับ เราก็ต้องกินนะแต่จะใช้อะไรกินดีใช้เรือกินดีกว่าไหม ใช้เรือกินเขากินเบี้ยไม่ได้นะฮะ เอาใช้เรือกินดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ หรือ โอก็กินเข้าไปแล้วครับเรือ <laughs> เอาเรือกินเข้าไปแล้ว นะ เม็ดมาเม็ดมา กินเรือเข้าไปอีกลำหนึ่ง เอา กว่าขึ้นจะขึ้นมากินเม็ดเราหลายตาหน่อยนะครับ เอาม้าเรามีนะฮะตอนนี้เราก็ได้เปรียบเรื่องขานะครับขาเรายาวกว่านะฮะ กดไว้ กดเรือไว้นะเรือไปไหนไม่ได้นะครับแต้มนี้เอาใช้ม้ามาวนม้ามาเหรอ วนม้ามา ทางนี้จะมีแนวตรงไหนได้บ้างนะครับจะไปทางไหนได้บ้าง ดูแล้วด้านซ้ายนะฮะ ไม่มันติดติดขัดขัดก็ไปด้านขวาบ้างนะครับแยบขวาไปทีนะฮะ แต่นี้ก็เสริมเบี้ยเข้าไปครับเขาหมุนโคน นะครับ ผมดูแล้วเราก็จะต้องโจมตีด้านขวามือแล้วละ นะครับ เมื่อกี้โจมตีด้านซ้ายมือ แต่นี้ก็แทงเบี้ยขึ้นไปครับให้เขากินฉีกออกมา เขาจะกินไหมเรากินฉีกออกมาแล้วก็ ใช้โคนกินเข้าไป โอ้เขาหมุนโคนครับนะฮะหมุนโคนก็แทงสวนเข้าไปอีกทีหนึ่ง เขากินออกนอกนะครับนะเอาเรากินเข้าในเบี้ยตัวนั้นไม่มีตัวผูกนะครับเดี๋ยวไปกินที่หลังได้นะครับ นะ เขาก็กินตัดเข้ามาโอ้โหหาม้าไปยืนตรงเม็ดก็ได้ก็สวยงามแล้วเนี่ยนะ เอา ที่แรกว่าจะเอาเรือมากดเบี้ยด้านขวามือนะฮะ แต่ผมว่ายังไม่น่าใจร้อนนะครับเพราะว่าโคนเรือเขาโดนกดอยู่นะครับ ผมว่าน่าจะหมุนตัวนะครับไม่หมุนม้าก็หมุนโคนนะ หรือจะหมุนขุน เอาโคนดีกว่าครับ โคนสองตานะครับไปจี้เบี้ยคว่ำเขานะ ไอ้ด้านขวามือนะไปแล้ว เรือเขาออกมาไม่ได้นะครับเอาไปอีกทีนึง เขาก็พยายามเปิดโคนนะฮะให้เรือมาถึงกันนะครับนะ อ้อมมาหลังนะฮะ แต่ว่า มันก็น่าจะช้าไปแล้วนะครับเบี้ยยังไงเบี้ยตรงนี้น่าจะโดนกินนะครับ แน่เอาเรือมาหวังตีลูกเราเหรอ ก็กันนะครับ หมากรุกก็ต้องมีกันกันบ้างนะครับนะฮะ ก็จับเบี้ยเรานะจับเบี้ยเราไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาม้าไปผูกก็ได้นะ ตอนนี้เขาก็วิ่งเรือกลับผมก็กินเข้าไปก่อนหนึ่งตัวกวบเข้าไป เขายังบุกขึ้นมาไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ เขาใช้เรือมากดม้าอีกแล้วใช่ไหม กินเข้าไปอีกทีนึงกวบเข้าไป เขามาจะมาต่อมาไหมไม่สนใจถอยกลับมา เขาเอาเรือเอาอะไรมาโอ้โหสามตัวตรงนี้ เอา ขุนติดเข้าไว้ โอ้โห ก็ไม่ใช่ว่า จะเดินง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะฮะได้ตรง center ตรงกลางนะครับแต่ว่า ยังทำอะไรเข้ามากไม่ได้นะครับ ผมก็พยายามนะจะหาวิธีการเอาม้าขึ้นไปด้านบนได้ยังไงเอาเรือออกไปด้านบนได้ยังไงนะครับ แต่นี้ก็เรือนะ มาขวามือไว้ก่อน แน่เขาขุนกันครับมีขุนกันขุนกันก็แทงลุกเข้าไป แทงลุกเข้าไป อย่าลงมานะ เขาลงไปด้านล่างนะครับ แต่นี้มาตอนนี้มาตอนนี้ มาเราอ๋อ โอเคครับ เราก็มีโอกาสกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาม้าขึ้นไปหาขุนเขาอีกตัวหนึ่งนะไปด้านขวามือเรานี่แหละ แต่ตอนนี้ก็ตีลูกออกไปทีนึงก่อน กันไม่ให้ออกมาทางนี้ นะครับ แต่นี้เรา ผมคิดแล้วนะดูแล้วก็ น่าจะเป็นม้านะครับม้าน่าจะดีที่สุดนะครับตอนนี้ มันงั้นไม่อย่างนั้นมันทำอะไรเขายากนะครับไป ว่าแล้วก็ม้าไปนะม้าไปแล้วก็ไปยืนตรงหน้าเม็ดเราหลังโคนโอ้โหจับโคนของเขาไปในตัวด้วย แต่นี้เขาไม่สนใจเราก็จับโคนเข้าไป เอาเขาตีลุกเหรอตีลุกก็ ขึ้นขุนไปเลยครับ โคนเอายังไงอ๋อโคนผูกทัน โคนผูกทันนะครับ นะเราก็ออกที่ครับเรือนะฮะ เรือออกเลยออกด้านขวามือเลย ออกไปคลองเจ็ดเลยนะครับนะฮะเพื่อนๆนะฮะ เอา มาอยู่ที่คลองแปดขุนอยู่คลองแปดกันเราเหรอมันกันไม่ได้นะครับเรือเรา มันเป็นเรือ อะไรอะ เรือเช็คเทา <laughs> หรือมาเช็คเทานะมาเอาไปครับเรือไปเลยแบบนี้นะ สามตัวใหญ่ใกล้เข้าขุนนะอย่างที่พี่เอกบอกนะครับอันตรายสุดๆนะครับ เอา เขาเอาเรือมาจับมาแต้มนี้นะฮะ แต้มนี้ เอ๊ะ จะขยับไปหลังโคนจับ หลังโคน ดีไหม เขาก็มาติด โอ้ไม่ดี เอาเห็นแต้มแล้วครับเพื่อนๆครับโอ้โหจนแล้วตายไม่ต้องใช้แล้วเรือโอ้โห แต้มแบบนี้นะจะขยับเรือนะ จะขยับเรือทำไมโคนเข้าไปเลย รุกเข้าไป จนสวยงามครับเพื่อนๆโอ้โหจะไปจับเรือ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ <laughs> อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆทุกๆท่านจะได้รับชมคลิปของช่างยันนะครับ ช่างยันก็ต้องขอขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากดูคลิปของช่างยันทุกวันนะครับ ช่างยันก็พยายามจะทำให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย